คุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าฮีต12 ซึ่งทางภาคอีสานเขาถือว่าคำว่าฮีต12เนี่ยก็หมายถึงจารีตประเพณีที่กระทำขึ้นในแต่ละเดือนครบ 12 เดือน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือน 3 ทางภาคอีสานเขาจะมีบุญเดือน 3 ก็คือบุญข้าวจี่ เช่นกันที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ก็มีงานประเพณีนมัสการพระชัยเชษฐาธิราช และบุญข้าวจี่ใหญ่ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา ปกติแล้วก็จะจัดทำขึ้นระหว่างขึ้น 10 ค่ำถึง 15 ค่ำเดือน 3 แต่ปีนี้ก็จัดขึ้นระหว่างขึ้น 12 ค่ำถึง 15 ค่ำเดือน 3 เช่นกัน ซึ่งก็จะมีสาธุชนหลากหลายต่างอำเภอต่างจังหวัดมาไหว้สักการะพระชัยเชษฐาธิราช และก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำสุวรรณคูหา ณ วัดถ้ำสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูแห่งนี้ ก็งานก็จะเสร็จสิ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ของสำหรับปี 2567 ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมากราบนมัสการพระชัยเชษฐาธิราช และก็มาร่วมบุญประเพณีข้าวจี่ใหญ่ เมืองสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู